สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีสูตรสมุนไพรแก้อาการภูมิแพ้นะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ เรามาดื่มน้ำสมุนไพรสูตรนี้ค่ะ รับรองว่าจะหายขาดแน่นอน สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ มีแค่มะนาวกับ กระเทียมเท่านั้นค่ะ เวลาที่เราตื่นเช้ามานะคะ ช่วงนี้เนี่ยเราก็จะมีอาการฮัดเชยน้ำมูกไหลนะ เพราะฉะนั้นพอเราตื่นเช้ามาปุ๊บนะคะ ให้เราเตรียมกระเทียม 1 กลีบ แล้วก็มะนาว 1 ซีกนะคะ อันดับแรกเลยก็คือให้เรามาบุกระเทียมค่ะ ก็กดกดเขาแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่นะ ให้เขาแตกๆแบบนี้ค่ะ เปลือกไม่ต้องใช้นะคะ เราจะใช้แค่เฉพาะตัวเนื้อกระเทียมนะคะ แล้วเราก็เตรียมแก้วมาได้เลย 1 ใบนะคะ นำกระเทียมที่เราบุไว้ใส่ลงในแก้วเลยค่ะ ส่วนมะนาวนะคะ เราก็จะใช้เสี้ยวหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราบีบมะนาวลงไป 4-5 หยดนะคะ หรือว่าจะบีบหมดทั้งซีกเลยก็ได้นะ แล้วก็ให้เราเตรียมตั้งน้ำร้อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราเทน้ำอุ่นนะ ใส่ลงไปได้เลย ใส่ไว้ให้เต็มแก้วเลยนะคะ แล้วให้เราหา ฝามาปิดไว้นะคะ ให้แช่ไว้แบบนี้เลย 5 นาทีค่ะ ครบเวลานะคะ ก็ให้เราหาช้อนมาคนๆนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราค่อยๆดื่มจิบๆไปเรื่อยๆนะคะ ดื่มแบบนี้ได้เลยเช้า 1 แก้วก่อนนอน 1 แก้วนะคะ อาการภูมิแพ้ที่เราเป็นอยู่จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ จากที่ตื่นเช้ามาน้ำมูกไหลหรือว่ามีอาการไอระคายคอเจ็บคอนะคะ จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบกลิ่นกระเทียมนะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถเพิ่มน้ำผึ้งลงไปได้นะคะ กะว่าใส่ไปสัก 1 ช้อนชานะคะ เพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ยก็มีสรรพคุณเยอะมากๆ ก็ให้เราคนแบบนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยนะ เสร็จแล้วก็ดื่มค่ะ อย่างที่บอกค่ะ วิธีการดื่มก็คือเช้า 1 แก้วแล้วก็ก่อนนอน 1 แก้วนะคะ แต่ถ้าใครที่มีอาการภูมิแพ้หนักๆนะคะ นอกจากจะจิบน้ำที่เราแนะนำไปแล้วเช้าเย็นนะคะ ให้เรานำกระเทียมนะคะ มาซอยบางๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทานกับข้าวมื้อละ 1-2 กลีบนะคะ โรยไปบนข้าวได้เลยเนี่ยทานไปเลยนะคะ ทุกมื้ออาหารนะโรยไปบนข้าวแล้วก็ทานไปพร้อมข้าวนะคะ เพียงแค่นี้อาการภูมิแพ้ของเราก็จะดีขึ้น แต่ถ้าหากว่าใครที่มีอาการแพ้กระเทียมนะคะ เช่นทานแล้วจะปวดท้อง หรือว่ามีลมในกระเพาะ เราก็จะไม่แนะนำสูตรที่ทานกระเทียมนะคะ วิธีนี้ง่ายมากๆค่ะ สำหรับน้ำสมุนไพรสูตรนี้นะคะ ก็ทำง่ายมากๆ เพราะว่าที่บ้านเราก็มีกันอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมมะนาว ดื่มทุกวันจิบได้เลยนะคะ เช้าเย็นอาการภูมิแพ้ที่เรามีน้ำมูกเหมือนเป็นหวัด หรือว่าจามนะคะ จะดีขึ้นแบบเห็นผลเลยค่ะ อย่าลืมลองทำกันนะคะ